หลายๆคนมือใหม่สร้างรายได้ ปัญหาที่เราเจอนั่นก็คือยอดวิวน้อย โพสต์ของเรา เอ ไอ ไม่ดัน หรือติดเหลือง ปัญหาเนี่ยคือมันเกิดจากที่เราทำขึ้นมา นั่นก็คือเวลาเราโพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปสั้นคลิปยาว หรือโพสต์อะไรก็แล้วแต่ในระบบในช่องของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์หรือเพจสำหรับมือใหม่ผมมาแนะนำนั่นก็คือเราจะทำยังไงไม่ให้โพสต์ของเราโดนลดค่าการมองเห็น โพสต์ยังไงไม่ให้โดนสแปม สแปมนั่นคือขยะนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนั้น ขยะเนี่ยมันจะมาจากไหน และมันเกิดจากอะไร ทุกอย่างมันเกิดจากตัวเราเองว่าเราอยากได้ยอดวิวใช่ไหมครับ นั่นแหละมันคือปัญหา คือคอนเทนต์ทุกคนมันมีอยู่ในตัวว่าเราต้องทำยังไง ช่องของเราอันดับแรกเราต้องรู้ตัวตนว่าช่องของเรามันทำเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นครีเอเตอร์ในการแนะนำสำหรับการสร้างรายได้ บางคนก็ทำเกี่ยวกับการกินอาหารหรือสายทั่วไปอย่างเงี้ย คือเราทุกคนจะรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือเวลาเราโพสต์ เวลาเราทำคลิปเสร็จเราจะโพสต์ เนื้อหาที่ทำคลิปออกมาเนี่ยให้ตรงกับข้อความบรรยายที่เราจะใส่ก่อนโพสต์สังเกตไหมครับ สมมุติว่าผมทำคลิปเสร็จเกี่ยวกับการสร้างรายได้ ติดแดง ติดเหลืองอย่างเงี้ย ก่อนโพสต์ผมก็ต้องใส่คำบรรยายว่าติดแดงติดเหลืองปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็ใส่แฮชแท็กใส่แฮชแท็กไม่เกิน สี่ถึงห้า แฮชแท็กพอให้มันตรงกับเนื้อหาที่เราทำอย่างเช่นติดแดงติดเหลืองอ่าประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่กับการสร้างรายได้คลิปไวรัลติดเหลืองติดแดงตลกเฮฮาคือมันใส่เยอะเกินไปมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราโพสต์ไปเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจะไม่ดันจะดันอยู่แต่จะดันน้อยเพราะว่าเนื้อหามันไม่สอดคล้องกับคลิปของเราหมายถึงว่าข้อความบรรยายของโพสต์และเนื้อหาของคลิปมันไม่ตรงหรือมันไม่สอดคล้องกันระบบก็จะลดค่าการมองเห็นและเป็นสแปมขยะฉะนั้นการใส่แฮชแท็กเราต้องให้สอดคล้องกับคลิปของเราและเนื้อหาของเราโพสต์รูปภาพก็เช่นเดียวกันเวลาเราโพสต์เสร็จเราก็ต้องแชร์เข้ากลุ่มใช่ไหมครับการแชร์เข้ากลุ่มผมแนะนำให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ใช่ว่าจะแชร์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 กี่ครั้งมันไม่ผิดนะมันจะผิดตอนที่เจ้าของกลุ่มเขาไม่อนุมัติเราเข้าไปในกลุ่มอ่านึกภาพออกไหมครับและที่นี้ปัญหามันก็ตามมานั่นก็คือโพสต์ของเราเนี่ยมันจะเป็นขยะมันจะเป็นสแปมแล้วระบบมันก็จะลดค่าการมองเห็นของเราลงไปเรื่อยๆฉะนั้นเพื่อนๆต้องหากลุ่มเป้าหมายให้มันชัดเจนและเป็นกลุ่มสาธารณะแล้วเจ้าของกลุ่มอนุมัติโพสต์เราบ่อยๆมันจะไม่เป็นขยะสแปมและสุดท้ายนี่ก็คือถ้าเราไม่ใส่แฮชแท็กกับใส่แฮชแท็กมันต่างกันยังไงคำว่าแฮชแท็กนั่นก็คือการจัดหมวดหมู่ของระบบถามว่าถ้าเราไม่ใส่ได้ไหมได้การทำงานของระบบ เอ ไอ เนี่ยมันจะทำงานหนักหมายถึงว่าทำงานยากมากขึ้นไม่รู้ว่าโพสต์ของเราทำเกี่ยวกับอะไรกับสื่อเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรแต่ถ้าเราใส่แฮชแท็กเนี่ยการจัดหมวดหมู่ของระบบอย่างเช่นกินส้มตำหาหน่อไม้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้คือการจัดหมวดหมู่หรือ เอ ไอ เนี่ยมันจะทำงานได้เร็วการเข้าถึงของเราหรือเปิดการมองเห็นเนี่ยมันจะเร็วมากขึ้นเขาเรียกว่าการจัดหมวดหมู่แต่ถ้าบางคนไม่ใส่มันก็ทำงานช้าหน่อยเอาง่ายคือการเข้าถึงมันมันได้ทุกอย่างแต่ระบบหรือในโพสต์ของเราเนี่ยมันก็จะต่างกันถามว่าสำหรับผมก็ให้เราใส่จะดีกว่าไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้มันตรงกับเนื้อหาก็พอหวังว่าสำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับ